อ้าวครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงร่างของมาสค์ไรเดอร์การเรนคิงฟอร์มนะ ที่จะปรากฏตัวใน Kamen Rider Outsider ตอนที่ 4 นะครับ เราก็จะมาพูดคุยเจาะตื้นกับร่างนี้นะ ในซีรีส์เนี่ยคุณฮาจิบาน่าเนี่ยเกือบจะได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์การเรนคิงฟอร์มแล้วนะ เพราะเขาเนี่ยสู้กับอันเดสชนะรูปแบบคิงแล้วนะ แต่ว่าเข็มขัดเสือกพังไง เลยไม่มีโอกาสที่จะแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์การเรนคิงฟอร์มนะครับ ส่วนค่าพลังของมาสค์ไรเดอร์การเรนคิงฟอร์มเนี่ยมันยังไม่ออกมานะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงดีไซน์ของมาสค์ไรเดอร์การเรนคิงฟอร์มกันก่อนเลย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ดูโดยรวมอ่ะผมว่าสวยนะ แต่พอมาเทียบกับเบสคิงฟอร์มจริงๆแล้วอ่ะ คือร่างของกาเรนเนี่ยมันก็ดูรกดีอ่ะแต่ว่าลายของเกราะมันยังไม่เท่เท่าเบสอ่ะเบสคิงฟอร์มเนี่ยมันจะมีลายไพ่เว้ยติดอยู่ ตรงพวกเกราะอะไรพวกเนี้ย แต่ของกาเลนอ่ะมันไม่มีลายไพ่เลยอ่ะทำไมมันเป็นเงี้ยวะ และสีทองนี่คือเท่เลยนะ คือตัดแบบทองแบบทองจ๋าเลยอ่ะไม่เหมือนกับเบสเบสนี่จะทองทึบๆนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ ผมว่าดีไซน์มันก็สวยทั้งคู่แหละ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะผมว่าเบสแม่งยังสวยกว่าอยู่ดีนะครับ แต่ที่ผมชอบสุดก็คือตรงหัวของกาเลนนะ หัวกาเลนมันดูเท่ดีอ่ะ ถึงก็ตรงไหล่มันจะดูใหญ่ๆไปนิดนึงก็เถอะนะครับ ดูรวมๆคือผ่านเลยนะครับสำหรับมาสค์ไรเดอร์การเรนคิงฟอร์มนี่ดีไซน์คือเฟี้ยว เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับร่างใหม่ของการเรนคิงฟอร์มนะครับก็เม้นพูดคุยกันได้นะและอีกอย่างหนึ่งนะครับมาสค์ไรเดอร์การเรนคิงฟอร์มเนี่ยมันเคยปรากฏตัวใน SIC Hero Saga มาแล้วนะครับสำหรับผมนะผมชอบร่างคิงของ SIC มากกว่านะ ผมว่ามันดูไม่เทอะทะเท่าร่างในซีรีส์นะครับ แต่ส่วนตัวคือชอบหัวของในซีรีส์มากกว่า หัวในซีรีส์มันดูเท่ดี แต่ก็เท่กันคนละแบบนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นตรงไหล่เนี่ยผมชอบของ SIC มากกว่าตรงไหล่มันดูแบบไม่เทอะทะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพูดคุยร่าง King Form ของ Kamen Rider Garen นะครับ